ทุกคนจำต้นตำลึงต้นนี้ได้ไหมที่เขาขึ้นเองแล้วจีก็เลี้ยงไว้ ตอนนี้ก็ออกยอดมาเต็มเลย แล้วก็จะมาเก็บเพื่อไปต้มกิน เพราะเมื่อวานจีซื้อคั่วเต้าหู้ยี้ไว้แต่ไม่ได้กิน แล้วขอบอกเลยว่าผักตำลึงอ่ะกินคู่กับคั่วเต้าหู้ยี้มันอร่อยมาก เก็บเสร็จแล้วก็จะได้กำเล็กๆประมาณนี้ วันนี้ก็ขี้เกียจอุ่นข้าวนะทุกคน เราก็เลยจะเอาข้าวเย็นมาทำข้าวผัดไข่เลย ใส่น้ำมันแล้วก็ตอกไข่ไป2ฟอง เพราะว่าเราจะทำเผื่อมื้อเย็นด้วย ผัดจนไข่สุกประมาณนี้แล้วก็พักไข่ไว้ที่ข้างกระทะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเย็นลงไปเลย วันนี้ก็คือจะผัดแบบง่ายๆไม่ใส่อะไรเลยนะ ใส่แค่ข้าวกับไข่ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรส จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็ผัดจนข้าวนิ่มเลยนะ ถ้าใครผัดแล้วรู้สึกว่าข้าวแข็งไปก็เติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึง ตอนนี้ก็ผัดจนทุกอย่างเข้ากันแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันอีกที แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ข้าวก็กำลังนุ่มกำลังเด้งเลยทุกคน น่ากินมาก วันนี้ก็จะกินคู่กับผักต้มด้วย ผักนี้ก็ซื้อมาจากดอยมูเซอนะ ซื้อมาก็คือคุ้มมากอะทุกคน ผักยังเหลือเยอะมากๆเลย นี่เลยคั่วเต้าหู้ที่จีซื้อไว้เมื่อวาน ซื้อมาถุงละ 10 บาท วันนี้ก็จะตาบวมๆนิดนึงนะทุกคน อย่างที่บอกว่าเมื่อวานอะร้องไห้หนักมาก แต่วันนี้ก็คือรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้ว ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้จีเลย ทำให้รู้เลยอะว่ายังมีคนเข้าใจแล้วก็เห็นในสิ่งที่เรากำลังพยายามทำอยู่ แค่นี้ก็คือเพียงพอแล้ว ทุกคนน่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะ มื้อกลางวันตอนแรกจีก็จะสั่งข้างนอกมากินนะ แต่ก็ไม่รู้จะสั่งอะไรอีกอะ ก็เลยทำกินเองเลย วันนี้เด็กเอ็นก็มาหานะ ก็พาเราออกมากินอะไรข้างนอก อันนี้ก็มาซื้อน้ำส้มปั่นนะ แก้วนี้ 30 บาท แล้วก็มาร้านส้มตำร้านเนี้ยเขาทำอาหารอร่อยมาก ถ้าใครผ่านมาเมืองตากก็ลองมาแวะชิมได้นะ ร้านจะอยู่แถวๆศาลตากสิน ชื่อว่าร้านยำ 20 อ่ะทุกคนลอง search ประมาณนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นแสงประมาณ 5 โมงนะทุกคน แสงกำลังสวยเลย พอเราออกมาข้างนอกบ้าง มันก็ช่วยทำให้เราผ่อนคลายขึ้นเยอะ แล้วก็สั่งหมูยอทอดมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นตำหลวงพระบางกุ้งสด บอกเลยว่าเมนูเนี้ยแซ่บมาก ถ้าใครมากินร้านนี้อย่าลืมลองสั่งมาชิมนะ ส่วนข้าวผัดที่เราผัดไว้เมื่อกลางวันก็ไม่ได้กินนะทุกคน มากินเป็นส้มตำแทน มาสืบยอดกัน วันนี้ซื้อน้ำส้มไป 30 บาท ค่าส้มตำก็หาร 2 นะ ตกคนละ 95 บาท ตอนนี้ก็เหลือเงิน 405 บาท